บุฟเฟ่ซีฟู้ดราคา 659 ร้านนี้มาจัดหลายรอบแล้วนะเอาตรงๆป้าไม่มีรอบไหนที่ไม่คุ้มเพราะว่าอาหารเขาสดและอร่อยมาก
เอา
ก็ได้ความที่เมื่อวานเลื่อน feed ไปเจออันนี้มานะคะ เป็นบุฟเฟ่659ดิฉันกับเพื่อนสาวก็จองคิวแล้วก็มาวันนี้เลยร้านที่เบสมาเนี่ยคือ
9 ร้าน
The Cockle Seafood ค่ะโปรที่อยากกินคือ
นี้
659 มีเวลาให้นั่งทาน
มี
2 ชั่วโมงพอเข้ามาถึงที่ร้านเนี่ยฉันก็รูดเลยค่ะ feel แบบตัวแม่เนาะเบบี้บีเอามาเลยอย่างละหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยการไปกดน้ำเบาๆแกล้งๆรอที่โต๊ะแป๊บเดียวกุ้งเผาก็มาเสิร์ฟแล้วตามต่อด้วยกุ้งทอดกระเทียมหมึกทอดกระเทียมโอ้โหลายอาหารที่นี่คือแบบน่ากินทั้งนั้นเลยจะบอกว่ามีหอยนางรมด้วยนะที่ร้านน่ะผัดหอยลายนี่คือทีและสิ่งที่ฉัน
ค่ะ และ นั่ง ค่ะ นี่ เด็ด
love มากเลยก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาไซส์ที่ร้านให้มาเนี่ยคือจะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะแบบนึ่งมะนาวก็มีโด
ซ่า ไม่
รอชาเริ่มอีกก็เลยดีกว่าค่ะเมนูกะหล่ำปีผัดน้ำปลาที่ร้านนี้เขาทำออกมาได้อร่อยกลมกล่อมผัดเต้าหู้กุ้งสับเนี่ยก็คือโคตรเด็ดเลยนะสั่งมาไม่ต่ำกว่า2จานก็ทานต่อด้วยข้าวผัดต้มยำทะเลบอกว่าเมนูนี้คือทีเด็ดเลยรสชาติจัดจ้านเนื้อกุ้งปลาหมึกเน้นๆก็ฟาดต่อด้วยยำแซลมอนแซลมอนโคตรสดส่วนรสชาติยำก็คืออร่อยเลือกสั่งเลือกทานได้กันตามชอบเลยทอดกระเทียมจิ้มน้ำจิ้มจะบอกว่าอันเนี้ยถ้ามาเสิร์ฟให้กินร้อนๆเลยนะปลาหมึกจะมีความกรอบนอกนุ่มในน้ำจิ้มเนี่ยก็ทีเด็ดเหมือนกันดิฉันก็
กับ ที่ ส่วน แล้ว จะ นะ แล้ว แก สด ลี หมึก ตัว และ
love อันนี้อย่างนึงคือกุ้งทอดกระเทียมอุ้ยดี
เนื้อ
ปูผัดผงกะหรี่อันนี้ก็คือแบบว่าต้องสั่งร้านคือแบบใส่ปูมาเน้นๆสิ่งที่ฉันเห็นด้วยตาเนื้อของดิฉันก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาไซส์ใหญ่เนื้อดีมากแน่นๆจริงอะไรจริงแบบไม่มีความคาวเลยค่ะโหราคาดีขนาดนี้เอาอะไรมันไม่คุ้มอ่ะไปอีกคำค่ะกับหมึกผัดไข่เค็มแล้วก็ฟาดต่อด้วยข้าวผัดกุ้งเนี่ยเนื้อสัมผัสจะร่วนดีกินหอมกระทะอย่าว่างั้นนี้เลยนะที่ร้านมีข้าวผัดปูด้วยเบสเดี๋ยวชอบกินข้าวผัดกุ้งเพื่อนสาวชอบกินข้าวผัดปูก็จัดกันมาเลยจ้านี่ต้มยำก็มีน้ำข้นน้ำใสนะคะใครชอบกินแบบไหนเลือกสั่งได้ตามชอบหอยแครงโลกเนี่ยคือเนื้อดีมากเลยนะคะอีกอย่างขอบอกเลยค่ะว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยเหมือนที่ไหนแน่นอนแล้วก็เจ้ากุ้งเผาเนี่ยสั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันเนื้อทั้งมันคือแบบสดๆเลยแกโอ้ดูอ่ะ
ที่ และ ปลา สด จัด กุ้ง อะ อย่าง ส่วน เออ ไม่ นี่ ทั้ง มัน
มันล้นๆโอ้โหถ้าใครชอบกินกุ้งเผาต้องมาร้านนี้ให้ได้บอกเลยว่าโคตรคุ้มหลายคนถามว่าพี่เบสคะราคา659ที่เบสกินเนี่ยเน็ตหรือยังนี้ขอตอบเลยนะคะว่าราคา659คือจบเลยเน็ตแล้วแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าใครมาเนี่ยค่อยๆสั่งไม่จำเป็นต้องรูดเหมือนเบสก็ได้นะถ้ากินไม่หมดที่ร้านเขาปรับค่ะแล้วก็อีกอย่างถ้าใครจะเข้ามากินเนี่ยต้องจองคิวล่วงหน้าดีกว่าเพราะว่าบางที
คุ้ม อัน เพราะว่า และ เพราะ
walk in เข้ามาอาจจะไม่ได้กินที่ร้านเขาคิวแน่นอยู่โอ้ยวันนี้ดิฉันกับเพื่อนสาวก็ฟาดกันไปแบบเน้นๆแน่นๆทุกชอบมากเลยอะร้านนี้มากิน
โอ้ จุก
3-4 ครั้งแล้วคืออาหารเขาสดเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนรสชาติก็คืออร่อยสุดๆมาค่ะข้าวจบก็ตบด้วยหวานอีกเช่นเคยนะคะของหวานวันนี้ก็เลือกทานเป็นไอติมของเบส659คือรวมไอติมแล้วนะกินกี่แท่งกี่อันก็ได้ค่ะเลือกเอาที่สะดวกต้องบอกก่อนเลยนะว่าชอบไอติมร้านนี้มากเลยอ่ะเขาจัดเป็นถ้วยแบบพอดีคำทีนึงคือฟินคือฉ่ำไปเลยโอ้โห
อ๋อยไอ love โป้ง นะ แต่ กิน นี่
ก่อนกลับแอบจัดผลไม้ล้างปากไปแกล้งๆเบาๆก็ประมาณนี้ยังไงถ้าใครอยากตามรอยแม่บีก็ไปจัดกันได้จ้ากับ
เอา เนี่ย
The Cockle Seafood แถวแถวจุฬาเลย
อยู่